สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายมาได้เลย ใครอยากได้รถตัวไหนก็สามารถสอบถามมาได้เลยนะครับ รถเก๋ง รถกระบะ รถครอบครัวนะครับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับ
น้องกาฟิวจัดรถกระบะเก็บไม้มีให้เลือกมากกว่า 30 คันเลยไม่ว่าจะ
กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สอบถามได้เลย
ยาริสแต่งสปอร์ตแล้วรุ่นดูริสพรีเมียม luxury ปี24แล้วไมโครตัวไหนครับพี่
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สอบถามมาได้เลยนะครับ ใครอยากได้รถตัวไหนนะครับ ก็คอมเมนต์ทักทายเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ นี่ มีรถให้เลือกมากนะครับ นี่ รถเก๋ง รถกระบะ รถครอบครัวนะครับ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น้องใหม่แต่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อน้องกาฟิวได้เลย 065 740 0689 065 740 0689 นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ ใครอยากได้รถตัวไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามนะครับ คอมเมนต์ทักทายเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคนด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ดีกว่า ยีราฟแคระนะครับ D-Max เครื่อง 3,000 ออโต้นะครับ คันนี้นะ ยีราฟแคระนะครับ นี่ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คันนี้ยีราฟแคระนะครับก็คือ D-Max นะครับเขาเรียกว่า D-Max 4 ประตูโหลดเตี้ยนะครับ D-Max ยกสูงโหลดเตี้ยนะครับทุกคน โคตรสวย เป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ นี่ใครอยากได้ยีราฟแคระนะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ เครื่อง 3,000 เกียร์ออโต้นะครับ สภาพโคตรสวย ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลย ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ รถสวยเกรด A นะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้าง รับประกันตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายได้เลยนะครับ คันนี้ D-Max นะครับ คันนี้นะครับนี่ D-Max นะครับ เป็น D-Max Auto เป็น 4 ประตูยกสูง สูงโหลดเตี้ยนะครับ ก็คือยีราฟแคระนั่นเอง สอบถามมาได้เลยนะครับ D-Max Auto นะครับ บอกเลยว่าอย่างสวย นี่ เกียร์ออโต้เครื่อง 3,000 นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เป็นยกสูงโหลดเตี้ยนะครับ ตอนนี้จะมีผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ Revo Cab นี่ดูรถถูกจองอยู่ตอนนี้ ส่วนมากจะเป็นรถปีใหม่ไม่น้อย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7-8,000 บาท ตอนเดียวโฟวิน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 10,000 บาทครับ ถ้าโตต้ารีโว จะผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท 7 ปี สอบถามได้เลยนะครับ น้องฟิวมีรถหลายตัวมากนะครับนี่ลูกค้าก็สอบถามไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวโฟวินนะครับคอกรั้วตู้ทึบนะครับ มีเยอะมากอันนี้เป็น D-Max ทุกคน D-Max Auto นะครับ อย่างสวยเป็นยีราฟแคระนะทุกคนยีราฟแคระ ยีราฟแคระนะครับ จัดทรงลงล้อนะครับ โหลดเตี้ยนะครับ มาให้แล้วเรียบร้อย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ช่วงลงหน้าแน่นมาก หมดเยอะแล้วพอก่อน พอก่อน สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณด้วยนะครับ คันนี้อย่างสวยนะครับทุกคน นี่บอกเลยว่าตัวรถนะครับ บอกเลยว่าได้พวงมาลัย multifunction นะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ นี่เกียร์ออโต้นะครับ มีมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้ถามที สอบถามได้นะครับ นี่ สวัสดีนะครับ นี่ตัวรถได้หน้าจอนะครับ ได้พวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับ บอกเลยว่าสวยๆเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับทุกคน พวงมาลัย multifunction นะครับ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 นะครับทุกคน เลขไมล์อยู่ที่ 49,373 นะครับ บอกเลยว่า เลขไมล์น้อยมากนะครับ นี่ ได้ครับ ขอดู statement หน่อยได้ไหมครับ สอบถามได้นะครับ สอบถามได้เลย ฝากกับถอน จะเท่ากันแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนดูนะ หน้าจอของเขานะครับ นี่แอร์ตรงนี้คือฟังก์ชันบอกเลยว่าอย่างสวยนะครับ เหมือนMU-X เลยนะครับ เพราะของเขาเป็นตัวยกสูงนะ ปุ่ม push start เครื่อง 3,000 นะเกียร์ออโต้ เป็นยีราฟแคระยกสูงนะครับ สีดำบอกเลยว่าอย่างหล่อกล้องหน้ามีนะ กล้องอย่างแพงอ่ะทุกคนกล้องแค่กล้องก็4,000ละ4,000นะครับ กล้องหลังก็มีนะ บอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะครับ ลูกค้าได้ไปนะครับ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ สวัสดีนะครับ ทุกคนอยากดูจุดไหนของตัวนี้บอกได้เลยนะ ที่พี่อยากดูจุดไหนของรถบอกได้เลยนะครับ หน้าจอทัชสกรีนกล้องมองหลังนะครับ มีมาแล้วเนาะแอร์ต่างๆนะครับเกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction ไมล์หลักหมื่นนะครับ บอกเลยว่าคันนี้น้องฟิวแนะนำมากนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่สวยมากนะครับ ปี 2022 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่างสวยปีใหม่ด้วยครับ ตัวรถรับประกันนะครับ ว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ การันตีไมล์แท้แน่นอน 100%นะครับ ได้คันนี้ไปน้องฟิวบอกเลยว่าสวยมาก คันนี้นะครับ ใครๆก็อยากได้นะครับคันนี้เนาะ รถสวยนะครับ รถสวย ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าตอบโจทย์หลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ นี่เบาะหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ กว้างขวางนะครับ ตัวรถกว้างขวาง สอบถามได้นะครับใครอยากได้รถคันนี้นะครับติดต่อน้องกาฟิวมาได้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับคันนี้ เสียไม่กี่พัน ยังเสียใจ ถ้า50,000จะเหลืออะไร สอบถามได้เลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อน้องกาฟิวมาได้เลยนะครับนี่ 065 740 0689 065 740 0689 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวรถรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมการตีแม่แท้แน่นอน 100% นะครับใครอยากได้รถตัวนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับนี่ เฮ้ย ไปทำงานเนอะ นี่ เงินของเราไม่เท่ากัน สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครสนใจรถตัวไหนนะครับคอมเมนต์ทักทายสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ คันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สอบถามมาได้เลยนะครับใครสนใจนะครับก็สามารถคอมเมนต์ทักทายมาเลยติดต่อน้องกาฟิวมาได้เลย 065 740 0689 นะครับ 065 740 0689 นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลา